โอ้ยมาอะไรจะมานะ โอ้ยมาแล้ว โอ้ ตกใจเราเลิกเสียงก่อน <laughs> โอเค ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Non Nori เองนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม โอ้ย Lara Croft Relic Run Relic Run โอเค เดี๋ยว login Facebook ก่อน Lara Croft ทุกคนคงอาจจะรู้ดีว่านางคือใครนะ ก็คือ Tomb Raider เอง เย่ ตัวเรื่อง สาวแกร่งฮะ เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไร ไม่ทำก็ได้ ลุย ที่เห็นก็คือเป็นชุดคริสต์มาสนะฮะ เขาจะแจกฟรีนะ แจกฟรี โหลดเล่นกันได้ ความจำไม่เยอะ ไม่ถึง100ด้วยซ้ำ สนุกมากบอกตรง มันมีอะไรให้ทำเยอะดีอะ แล้ว ก็แบบว่าแค่เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย แล้วก็ยิงย่อ เป็นเกมแบบว่าเป็นเกมวิ่งที่โคตรต่าง เปลี่ยนเป็นหน้าไม้ก็ได้ ปึก นัดเดียวจอด โหล นี่ เปลี่ยนกระสุน ยิง อ้าว เจ็บ โอเค อีตัวปลาไฟอยากจะบอกว่า มันปามาแล้ว โอ้โห แบบว่าหมดเลือดไปหนึ่งหลอดเลยอะ ยังโหด ไอพวกตัวที่ปาหอกไม่เท่าไหร่ ยิงธนูก็ไม่เท่าไหร่นะ ที่บอกว่ามันมีอะไรทำเยอะดีงั้นก็คือ ขี่รถบ้าง ต่อสู้บ้าง เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆแต่ก็รู้เอง ถ้าใครเล่นนะ เฟ กัน แล้วก็มีท่าเยอะดี เกาะมาแล้วก็โหนเจ็บ
ราชปริญญาตรี
อย่างเท่
ที่จังหวัดนคร พระราชดำริในปีนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ฟึบ เขาทำอีกแล้ว
195
ไม่ชอบเลยตอนเขาทำ
และที่ศาลามณฑล ปัจจุบันเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุม
จะตายอยู่แล้ว อย่ายิง อย่า
และ
เอื้อ อู้กระเด็น แอะ ตายแป๊บ เอ้ย ไม่มาอีกแล้วอ่ะ
เพิ่มมากขึ้นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียน
โอเค ก็มี store อะไรซื้อของ ใช่แล้ว โอ้ย
พระราชวังสราญรมย์ที่หนึ่ง
โอ้ย อะไรเนี่ย
ร้อยชั้นมัธยมจนสมบูรณ์จึงเสด็จพระราชดำเนิน
นี่ มีอัปเกรดของเหมือนเกมทั่วๆไป แต่ว่ามีดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ปืน เย่ มีปืนให้ใช้มากมาย มันจะปลดล็อกตามเลเวลที่เราเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ มีหยอดด้วย นี่ minigun สวยเลย มันมีสองสีเหรอ สีดำกับสีทอง
โรงเรียนชัยรงค์และพัฒนาในพระราชูปถัมภ์อำเภอเมือง
แต่ว่ามันก็น่าจะแรงขึ้นนะ
เรียนการสอนของโรงเรียน
โอเค แล้วก็ชุด
พระราชดำริ
อันนี้ก็เหมือนกัน
และการ
ปลดล็อกตามเลเวล
เพื่อการเรียนการสอนพัฒนาและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยได้สวนสำนึกการศึกษา
อันนี้ก็ปลดแล้ว แต่ชุดพวกนี้มันจะซื้อด้วยเพชรนะ
การสอน
จำชุดนี้ได้ไหม Rise of the Tomb Raider ไง
และชั้นมัธยมศึกษาปีที่
อันนี้ก็ชุดน่าจะเป็นชุดของภาค Legend นะ
การศึกษามัธยม
อันนี้ก็ Legend นั่นแหละ
พระราชให้โอกาสให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ศึกษาปีที่6
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
จากมงคลเทวดาในโอกาสเปิดเรียนการศึกษาพร้อมรับพระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ
โอ้
และทอดพระเนตร
อันนี้ก็ อันนี้ภาค Anniversary เสื้อแบบนี้ก็ภาค Legend อ่ะส่วนมาก Legend มันจะเยอะกว่า อันนี้คืออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไปด่านที่มันต่ำๆกว่านี้ก่อนดีกว่า ด่านนี้ละกัน ไปยิงไดโนเสาร์ ทีเร็กกันแหละ
อาบน้ำเลย
อ่ะฮะ ไป เย่ โอเค ซึ่งด่านแรกๆมันก็ผ่านได้ไม่ยากนะ ง่ายๆน่ะ แล้วเวลาแบบว่า อ้าว เอือ จุ๋ม ตกน้ำเลย น้ำเน่า น้ำขี้หรือเปล่าเนี่ย โอเค คร่าวๆก็มีแค่นี้นะ โอเค ฝั่งขวา เอ้ย ฝั่งซ้ายมือด้านบนก็จะเป็น store ฝั่งขวามือก็จะเป็น achievement แล้วก็ตัวเกมนี่ก็น่าจะเป็นโปรไฟล์เรานะ แล้วตรงกลางนี่ก็คือ มันจะเป็นของรางวัลอะมันจะเปิดทุกๆ6ชั่วโมง แล้วข้างล่างฝั่งซ้ายมือไอ้ที่ มันเหมือนสัญลักษณ์ไม่จำกัดอะมันก็วิ่งไปเรื่อยๆแหละ แล้วตรงกลางก็เป็นข้อความ ไม่รู้บอกอะ ไม่รู้อะไร ไม่รู้มันคืออะไรนะ แล้วก็ อันนี้ option เนี่ย เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเจออี monster นะ ตั้งแต่ด่าน8ขึ้นไปมั้งน่าจะเจอตั้งแต่ด่าน8เล่นด่านแต่ละครั้งอะแบบว่า เล่นด่านถัดไปมันก็จะมีให้เก็บสมบัติ แล้ว เก็บไปเรื่อยๆก็จะเพิ่ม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  เพิ่มแบบว่าเก็บทีแม่งเกือบตายอะ เก็บแว่นอะแล้วกว่าจะเจอก็ ยังไงไม่รู้นะ โอเคก็มาเล่นให้ดูแค่นี้นะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยว Tomb Raider Legend ตอนที่2มา เดี๋ยวจะเอาให้ดูเลยเนาะ ตอนนี้กำลัง render อยู่ โอเคนะ บาย